สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาหลังจาก หลายๆคนเลิกงานเนาะนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายๆคนกำลังเลิกงานนะครับ ผมก็เลิกงานแล้วคือกันครับ ก็เลยมีเวลาว่างก่อนที่จะเก็บของแล้วก็เดินลงไปขับรถกลับบ้าน นะครับ ก็ เลยสิมาอัดคลิปนะครับอ่าเว้านัวหัวม่วนกับพ่อแม่พี่น้องครับ มาถามข่าวเล่าข่าว นะครับ เลยสิมาถามพ่อแม่พี่น้องครับว่า มื้อนี้นะครับ หลังจากเวลา สิบหกนาฬิกาแล้วนะครับ มีผู้ใดโชคดีโชคหมานไปนำลูกสาวบ่พี่น้องนะครับ หลายคนก็คือสิเตรียมโอนมาลัยเนาะพี่น้องนะครับ หลายคนคือสิเตรียมโอนมาลัยให้ลูกสาวเนาะนะครับก็รอเบิ่งมื้อแลงนะครับ ประมาณสักสองทุ่มเนาะพ่อกานต์ชัยเพิ่นสิไลฟ์บ่นะครับ เป็นมาลัยปิดวงนะครับ มาลัยปิดวง นะครับ ผู้ใดหมานผู้ใดโชคหมานที่เตรียมที่จะโอนมาลัยก็ ไปที่ช่องพ่อกานต์ชัยได้ครับพี่น้องครับเนาะ อ่าสำหรับผู้ใดหมานก็คอมเมนต์มาบอกในพี่น้องครับหมานหลายหมานหน่อยนะครับเออ ได้ตัวใดนะครับ แต่เชื่อว่าหลายคนที่ได้มื้อนี้นะครับน่าจะเป็น เจ็ดเอ้ยแปดเจ็ดเนาะพี่น้องนะครับ ซึ่งพอเว้าถึงเรื่องโชคลาภ ในมื้อนี้แล้วที่ได้กับลูกสาวนะครับ ลูกสาวอาจสิบ่ได้บอกตรงๆเนาะอาจสิมีคนล่อถามนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีผู้ใดที่โชคหมานไปกับโพสต์ของผมใน Facebook บ่พี่น้อง มีบ่ครับ ทั้งโพสต์ทั้งคลิปของผมนะครับ โพสต์ภาพโพสต์คลิปของผม นะครับ ซึ่ง ที่มาที่ไปของโพสต์ผมที่ผมกำลังสิเว้าถึงเนี่ยนะครับ ก็คือว่า เมื่อวันที่ สิบสาม เนี่ยนะครับ คืนวันที่ สิบสาม เนาะนะครับ ผมกับ กับ กับทีมงานเนาะทีมงานพ่อฮักนี่แหละนะครับ ได้เดินทางไปหาลูกสาวอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ เดินทางจากกทมไปที่เพชรบูรณ์ ไปให้กำลังใจลูกสาวนะครับ ที่งาน ที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ในคืนวันที่ สิบสาม นะครับ ปรากฏว่าก็ได้ไปหาเพื่อนนั่นแหละพี่น้องก็หลังจากที่เสร็จงาน คอนเสิร์ตของลูกสาวที่ขึ้นเสร็จแล้วเนาะขึ้นฉากเรียบร้อยเนาะฉากนึงเรียบร้อยปุ๊บเพิ่นก็เดินทางกลับศรีสะเกษเนาะระหว่างทางเนี่ยพวกผมเนี่ยก็ได้ก็ได้ ไปที่บ้านลูกสาวเหมือนกัน ก็ตามไปที่บ้านลูกสาวที่ศรีสะเกษเหมือนกัน ก็ไปนำกันแหละพี่น้องนะครับก็มีช่วงหนึ่งที่แวะ แวะเซเว่นนะครับแวะเซเว่น อ่าแวะเซเว่นเข้าห้องน้ำห้องน้ำซื้ออะไรกิน พักรถ นั่นแหละพี่น้องนะครับ ก็อยู่ในคลิปพ่อเอกหลายคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับอ่าอยู่ในคลิปพ่อเอกหลายคนคงจะเห็นเหตุการณ์ต่างๆแหละนะครับ ก็คือว่า ลูกสาวเนี่ยมันชั่งน้ำหนักพี่น้องลูกสาวชั่งน้ำหนักปั๊บ น้ำหนักลูกสาวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหก เมื่อนั้นนะครับ ในคืนนั้นนะที่พ่อเอกคนทายลงนะครับ ผมก็อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละนะครับ ลูกสาวได้ สี่สิบหกจุดหก แล้ว เงินมันเหลือพี่น้องครับ หมอนอิงหยอดไป ห้า บาท หยอดชั่งน้ำหนักครับ แล้วมันก็ชั่งได้หลายคนบัดนี้ ลูกสาวสั่งเสร็จปั๊บเนี่ย ก็ไปลากผมมาเอิ้นผมมาไปลากผมมาพี่น้อง คุ้มลากผมมาชั่งน้ำหนักพี่น้อง นะครับ แล้วประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าเป็นหยังผมคือมั่นใจรอบนี้เป็นหยังคือ นู่นนี่นั่นว่ามัน ลูกสาวต้องให้โชคแน่ๆเลย อ่าต้องมีโชคกับลูกสาวแน่ๆเลย ก็คือว่า เพิ่นลากมาพี่น้อง เพิ่นคะยั้นคะยอลากมาให้เฮาอยากอยากให้เฮาขึ้นชั่งน้ำหนักนะ แล้วปรากฏว่าน้ำหนักตัวผมจริงๆนะพี่น้อง อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบโล หกสิบเก้า เจ็ดสิบ ประมาณนี้ครับ แต่ เราได้ แปดสิบเจ็ดจุดสอง มาจากใดนะ แปดสิบเจ็ด กิโลเนี่ยมาจากใดนะครับ ก็คือว่าเด็กน้อยนั่นแหละพี่น้อง ลูกสาวนั่นแหละ เพิ่นยืนอยู่ข้างหลังผม เพิ่นแกล้ง นะครับ เพิ่นไปเหยียบตาชั่ง ผมขึ้นตาชั่งแล้วเพิ่นก็ไปเหยียบข้างหลังครับ อยู่ข้างหลังครับ เพิ่นก็ไปเหยียบ เออ เพิ่นไปเหยียบ ไปแกล้งอะพี่น้อง แกล้งให้น้ำหนักเพิ่มครับ เพิ่นเหยียบแล้วขึ้นมาประมาณสิบกว่าโลพี่น้อง ขึ้นมาสิบแปดโล กลายเป็นจากเจ็ดสิบ กลาย กลายเป็นแปดสิบเจ็ดพี่น้อง น้ำหนักผมตาชั่งมันก็เลยล็อกไปที่ แปดสิบเจ็ดจุดสอง ล็อกเลยพี่น้อง ล็อกเลย คือน้ำหนักผมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสอง นะครับ นั่นแหละเป็นที่มาที่ไปของที่หลายๆคนติดตามผมทาง Facebook อยู่เพิ่นก็สิ เพิ่นก็ได้รู้นะครับ เพิ่นก็ได้หลายๆคนเชื่อว่าหมานนำแหละพี่น้อง หมาน แล้วก็หลายคนก็ไปหมานกับ อ่า คลิปช่อง YouTube ของป๋อมแปมเนาะนะครับ ที่เว้าถึงที่ลูกสาวเว้าถึงอายุนะครับ อายุ สิบแปด ปี แล้วเพิ่นก็บอกว่า เลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ด ประมาณนี้ หลายคนก็คงสิหมานนำตรงนั้นเนาะนะครับ บ่ว่าสิหมานจากช่องทางใดก็ ก็ยินดีนำนะครับ กับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามลูกสาวเบิ่งความน่ารัก ของลูกสาวไปนำกะ เออ หาเอาโชค <laughs> นำอ้อมๆแอมๆนำข้างๆเพิ่น ไปนะครับ ก็ถือว่า โชคดีไปนำกันแหละพี่น้องนะครับ ส่วนตัวผมเอง ผมบ่ได้ซื้อพี่น้อง นะครับ อันนี้เว้าตรงๆเลย <laughs> นะครับ ผมเนี่ย ไปหาลูกสาวบ่อยแล้วก็ มีตัวเลขมาบอกพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นี่ ในทาง Facebook ผมนะบ่อยครั้ง แต่ส่วนตัวผมอ่ะ ผมบ่ถือพี่น้อง ผมบ่ซื้อนะครับ ไอ้ตัวที่ผมเอามาน่ะ นะครับ ผมว่าผมมั่นใจบอกทุกคน ผม ผมมั่นใจ ผู้ใดมาถามผมก็บอกตัวนี้แหละ ผู้ใดมาถามผมก็บอก แปดเจ็ดสอง ไปเบิ่งได้เลยครับในคอมเมนต์นะครับ แม้กระทั่งคนที่ทักแชทมาหาผม ผมก็บอกคือกันพี่น้อง นะครับ แต่ตัวผมเองอ่ะ ผมบ่รู้นะ ผมอาจสิบ่มีดวง อย่าง อย่างที่บอกพี่น้องครับ มันดวงใครดวงมัน แม่ แม้ว่าผมสิได้ตัวที่มันถูกเป๊ะๆมาก็แล้วแต่ แต่ผมไม่ซื้อ นะครับ เพราะอย่างผมคือบ่ซื้อ <laughs> เขาว่า เขาว่ามันอั้นพี่น้อง <laughs> นะครับ ผมก็เลยบ่เอา ผมบ่มักนะพี่น้อง ผมก็เลยบ่เอาบ่ซื้อตัดออกไปนะครับ ก็เลยบ่ได้นำหมู่นั่นแหละครับ มันแล้วแต่ดวงอีหลีพี่น้องนะครับ ลูกสาวอาจจะมอบให้แล้ว มอบโชคให้แล้ว แต่เราเอาไม่ได้เองนะ <laughs> เฮาเอาบ่ได้เองพี่น้อง โชคลาภตรงเนี้ยเฮาเอาบ่ได้ มันบ่แม่นของเฮานะครับ มันบ่แม่นเวลาของเฮาบ่แม่นคิวของเฮานะครับ นะ ผู้ใดได้นำก็ยินดีครับพี่น้องนะครับ ยินดีด้วยนะครับ อ่า ฉลอง ฉลอง <laughs> นะครับ ส่วนผมก็เศร้าต่อไปนะครับ นะ ส่วนหลายคนก็สิจอบถามมื้อแลงอีกเด้บาดนี้แม่นบ่พี่น้องนะครับ ผู้ใดจอบถามมื้อแลงแก้แค้นมื้อแลงก็ตามสบายเด้อพี่น้องครับ ส่วนผมบ่มีงบ <laughs> นะครับ อ่ะ กะมื้อแลงก็ฝากติดตามนะครับ ผู้ใดโชคหมานก็อยากให้มาไล่ลูกสาวก็ไปทางช่องการชัยลำเพลิน Official เด้อคิดว่าพ่อกรรชัยเพิ่นน่าสิขึ้นไลฟ์สดนะครับ ขึ้นไลฟ์สดผู้ใดอยากมอบมาลงมาไล่ให้ลูกสาวอยากโอนมาไล่ให้ลูกสาวก็ไปในช่องพ่อกรรชัยได้เด้อนะครับ พี่น้องครับนะน่าจะช่วงเวลาประมาณสักสองทุ่มนะครับ เป็นเวลาประจำของพ่อกรรชัยเนาะนะครับสองทุ่มเพิ่นก็สิไล่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ บัญชีที่จะใช้ในการรับโอนมาลัยของลูกสาวเป็นชื่อลูกสาวนะครับ รัตนาพรหอมหวนเด้อพี่น้องนะครับ บัญชีสีเขียวนะครับ ธนาคารสีเขียวนะครับ ธนาคารสีเขียว ธนาคารเว้าได้บ่กสิกรนะพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งเอาทางหน้าเพจหน้าเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับพ่อเอกเพิ่นปักหมุดไว้อยู่นะครับ บัญชีมาลัยลูกสาวจะมีสองบัญชีนะครับ เป็นชื่อลูกสาวเองเลยตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้ก็เป็นบัญชีหนึ่งสีฟ้าบัญชีหนึ่งสีเขียว บัญชีสีฟ้าเป็นบัญชีเอาไว้โอนแบบซื้อเสื้อสั่งเสื้อพี่น้องครับอ่าแยกบัญชีครับ บัญชีมาลัยจะเป็นธนาคารสีเขียวนะครับ ก็ถ้าใครไม่รู้ยังไงก็ไปดูทางไลฟ์สดช่องพ่อกรรชัยนะครับ เขาบอกกันอยู่ในในในไลฟ์นั่นแหละพี่น้องครับ ผู้ใดอยากรู้เลขบัญชงบัญชีอยากโอนมาไล่ให้ลูกสาวนะครับ ว่าลูกสาวให้โชคนู่นนี่นั่นก็ก็ตามสะดวกครับ ตามสะดวกนะครับ ผู้ใดโชคดีโชคหมานก็ยินดีนำครับอ่าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ มือแรงเออลืมลืมลืมมือแรงนะครับ มือแรงลูกสาวทำการแสดงอยู่ที่อ่าสารคามนะครับ เห็นเขาว่าน่าจะเริ่มสามทุ่มปกติแหละพี่น้องนะครับเนาะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็สามารถเดินทางไปกำลังใจลูกสาวได้ครับอ่าบ่ได้โอนกันผู้ใดอยากไปให้กับมือหน้าเวทีกันผู้ใดหมานกันไปครับพี่น้องครับ อยากจับมือไปถ่ายรูปตามสบายครับ ไปให้กำลังใจเพิ่นหลายๆพี่น้องครับ ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนมื้อแลงครับพี่น้องครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ